Skip เลยแล้วกัน1,100แล้วไม่ต้องรอ มาได้เวลาอ่านความสามารถตัวแล้ว
เหี้ย Poppy Playtime ไม่ตัด
เราต้องหาแหล่งฟาร์มไทเทเนียมมาให้ได้ไม่งั้นเราก็จะซวย
ไม่อ่านความสามารถเหมือน หยิบแล้วโหลดแซน
เพราะเราไม่มีไทเทเนียม
หาก่อน
ว้าว ว้าวอ่านไม่ออกเลยอ่ะมันคืออะไรกันนะ
We recognize that you have been working tirelessly for you and O, so this will be a bit of a harder mission to assess your worth.
ไม่ เก่ง โอเค
Your job will be to eliminate a variety of mechanical entities within Zone 5. There is a mechanical rat
เฮ้ย นี่ไงเจอไทเทเนียมแล้ว
and a mechanical raptor.
กูเจอไทเทเนียมแล้วหนึ่งอัน
These entities will work together in their attack against you.
หนึ่งอัน เต็ม
We are also detecting some strange readings within the zone hinting towards a third entity as well.
raptor โอ้ raptor มัน จะขย้ำคอกูรัวๆแน่ แต่
เลป เตอร์เนี่ย
Stay vigilant. Within this zone there will be arcade machines which will award you tokens.
พลัง introvert
Use these coins to buy materials and other helpful amenities.
ถ้ามีอยู่คนเดียวเหรอ
We wish you luck on this mission. Work hard, and you may earn your freedom sooner than you think.
อ๋อก็ดีดิ
ไม่ใช่ไปถึงของแบบที่ซื้อตรงล็อบบี้นะเว้ยของที่แบบในเกมตอน
ดี
อ๋อ
ที่มึงเอาชีวิตรอดอยู่
อ๋อ แย่ว่ะ
มันดูเหมือนว่าเราจะ ต้องคือ third enemy หมายความว่าไงวะ ผีสามตัวนี่เหรอ
โอเคกูรู้หน้าตาของ raptor ละ
ถ้าเป็น raptor ล่ะเอ้ยถ้าเป็นแรปเปอร์ล่ะ
เออโจะโจะโจะเลยอะ
ที่เป็น
โจะโจะ
โจโจที่เป็นอาหารหรือเปล่า
คนละเปล่า โจะโจะโจะ
นี่กูนี่กูว่าอะไร Poppy Playtime ไงเนี่ย
เออคือ Poppy Playtime เนี่ย
เฮ้ยใช่เลยอ่ะประตูโคตรเหมือน
มันก๊อปปี้เปล่าวะ
ก็เก็บกับพาวเดอร์ไว้ก่อน
กูหา safe room ไม่เจออะมันไม่มี mark ให้อะโคตรแย่อะ
แต่มีคนหนึ่งที่ mark นะเว้ย
นี่มันคง นี่มัน Five Nights at Freddy's ผสม Poppy นี่หว่า
ขนาดพื้นยัง
ผิวปากให้หน่อยดีไทเทเนียมหนึ่งอันในตัวเมไทเทเนียม7ในตัว
นะ อยู่ปากแล้ว
7 เลยอะเจอแค่ตัวเดียว โอเครู้ละอยู่ไหน
หาใครสักคนอ่ะตอนนี้กูไม่อยู่เฉยๆหรอก
เออแป๊บนะคือเดี๋ยว
ว้าวเจอน้ำ
มี gunpowder ให้ไหมจะได้ gunpowder อะ
มีอยู่มีอยู่มึงแค่หาไม่เจอ
ดินปืนเหรอ
มันต้องมีแหละ
ใครด่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าดินปืนใช้ได้ไงเฮ้ยนี่มัน
ร้าน arcade ปืนอะ
อาหาร
ไอ้ปอปอร้าน arcade ไอ้นี่ไงเจอแล้วมันจะเป็นโซนเหมือนแบบไอ้นั่นน่ะไอ้ นั่นน่ะไอ้มึงเคยดูไอ้เฟไอ้นั่นน่ะไอ้เฟ ไอ้นั่นน่ะไอ้ Five Nights at Freddy's Security Breach ไหม
อ่าฮะ
เออ
มึงอยู่ไหนอะผิวปากดิ
อ่ะ
เออนั่นแหละมันอยู่แบบมันอยู่เหมือนโซนไอ้นั่นน่ะ เลเซอร์ไอ้ ที่มันจะแข่งยิงเลเซอร์กันอ่ะใช่เลยมันอยู่ตรงนั้นด้วย
เลเซอร์เลสเวย์ไม่มันโคราชนี่หว่า จำไม่ได้อะ
โอ้ไทเทเนียมไทเทเนียมตรงนี้เยอะมากไทเทเนียมเยอะมาก
อ๋อนี่มันศูนย์เกมอาร์คดี้อุ้ย
ไทเทเนียมไป
เอาไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้กลับเลย
โอ้ย
ออฟรอกูด้วย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยยังไม่ตั้งหาเลย
ออฟรอกูด้วยออฟกูไม่อยากอยู่คนเดียว
ดีจ้าผิวปากปากผิวปากผิวปากพี่จ้า
ไปหานินจาเร็ว
กูอยู่ไหนไม่รู้
ไปหานินจาเร็ว
กูอยู่ไหนไม่รู้
สองตัว
เอาเราไม่ได้อยู่ใน safe room กันนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่
เอาเราไม่อยู่ในนั้นแน่
ก็กูไม่รู้ <laughs> เรรูมันอยู่ไหนเนี่ย
ยังหา
ไอ้งัว
ไม่เจอเนี่ย
อ๋อนี่ไง
โอ้แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยกูอยู่ข้างนอกเนี่ย
ว่าเขาไม่สามารถเล่นได้ตอนกลางคืนด้วย
ว่าไม่น่ารอดอ่ะ
มาปิดไฟแล้วนั่งอยู่เฉยๆมา
เออปิดไฟนั่งเฉยๆไป
ตาย
มึงไม่เห็นกูกูก็ไม่เห็นมึง
ไอ้กูมีกาแฟอยู่หนึ่งแก้วอ่ะน่าจะรอดน่าจะวิ่งหนีมาได้อยู่
นะกูไม่เห็นมึงมึงก็ไม่เห็นกู
ไม่แต่มันเห็นมึงไง
ไม่เป็นไร
มึงไม่เห็นมันก็จริงแต่มันเห็นมึง
ตอนนี้กูไม่มีแสงสว่างซะด้วย
โอเคตอนนี้กูพร้อมหนีมาสุดๆแล้วกาแฟสอง
ตกใจชี้อะไรเหรอ
ช้าละช้าละช้าละ สะดุ้งไอ้เนี่ยสะดุ้งสะดุ้ง
ใจหายว่าไปเหี้ย
เคกูเล่น arcade กูเล่นมินิเกม40
โอ้เดี๋ยวนะ
เย้
โอเค
บาทต่อ
กู
นี่ไม่ใช่
ครั้ง
กับ
แล้วที่ไล่กูเมื่อกี้ ตกใจใจหายว่าไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยกู มุดอยู่ในรูหนูไอ้เหี้ย
บอกเลย
รอดได้ไงไม่รู้
ตานี้มึงไม่ต้องเห็นกูทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ตะกี้กูโดน
กูมีน้ำอ่ะ
raptor เล่นด้วย
ใครอยากต้องการน้ำบ้าง
โดน raptor เล่น
กูแพ้ไหม
เราต้องการ
ตอนเนี้ยกูไม่ต้องการแล้วกูต้องการแต่ชนะเกมเว้นเนี่ย
อุ้ยด่านนี้แม่งยากว่ะ
โอ้ยโซนกูมีแต่น้ำไอ้เหี้ยเต็มตัวหมดแล้ว
ไอ้ด่านนี้แอบยากอยู่เนี่ย
ตอนเนี้ยกูไม่
มันต้องอยู่ตรงมุมหมาแล้วซ่อนเอาอ่ะ
ต้องการอะไรทั้งนั้น
ไม่แต่มึงรอดจากไอ้แรปแต่มึงไม่สามารถรอดจากไอ้ raptor ได้เหี้ยไอ้ raptor มันแบบโคตรน่ากลัว
จริง
เธอเดินสลับเด็กไง
raptor โคตรน่ากลัว
มา
สนามเด็กเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นะ
เออสำหรับเด็กอะสำหรับเด็กโตอะ
1-1 แล้วมา
แต่สำหรับเด็กเด็ก hardcore เหี้ย
เดี๋ยวดีกว่า
กูกำลังชุบพยาบาลอยู่โอเคเลือดเต็มเหมือนเดิม
เดี๋ยวกูจะออกไปช่วย มึงไม่ใช่พี่สาติพนันต่อไป
เพราะเราจะได้ไทเทเนียมกูไปปุ๊บไม่ตายเลย
กูมันเดินไม่ได้มีสองตัวเลยอ่ะ
มึงผิวปากรอบกูกำลังไปช่วยมึงตอนนี้กูกำลังหลงทางอยู่
ถือละ
มาแล้ว
จะตายแล้ว
มาช่วยแต่
จะตายแล้ว
กูลืม reload กระสุน
จะตายแล้ว
ไอ้งัวเอ้ย
โอ้ยพยาบาลกูไม่หิวให้เออหิว
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
มาแล้วกูมาช่วยแล้วอยู่ไหน
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เดี๋ยวละ
ตรงนี้ตรงนี้
ผิวปากผิวปากเลย
เออ มันเอาแต่กู
ได้เวลาบู๊แล้ว
เช้าเถอะเช้าเถอะ
อ๋อหมดแล้วเตอร์เดี๋ยวไม่มีตาว่ะ
อูแรงเกินแรง มันอยู่แต่กู เอามัน
อืม
มึงมานี่สิเฮ้ย เดี๋ยวมึงก็ตายหาหรอก
กูขยับไม่ได้
แรปเตอร์แม่งหน้าตาน่าเกลียดมาก
กูว่ากูตาย
มันเล่นเป็นยังไง
มึงยังไม่ตาย
โอ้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 
อยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังผมไว้
กู ว่ากูตายกูว่ากูตายกูว่ากูตายกูว่ากูตาย
มึงมานี่
ไม่น่าดีใจจะตายแล้ว
กูตายกูบอกว่ายัดมาหมดแล้วกูไม่น่ารอด ไม่น่ารอดไม่น่ารอดกูไม่น่ารอด
นินจาเอากระเป๋าพยาบาลไปไม่ดรอปไม่ทัน
เออ
เอาเหรอกู
ไอ้เหี้ยรอให้สุดๆเลยอ่ะไม่พอไอ้เวร รอไม่พอต้องขอของมากกว่านี้
อ๋อ
มา พูดเสียงกับแตกหูว่ะ อืม เจ็บแรง
เดี๋ยว
แม่งกำลังต่อยกับผีอยู่ไอ้เหี้ย
มันแยกกันมันแยกตัวกีไม่ได้หรือวะ
เช้าเถอะเช้าเถอะเช้าเถอะ
โอ้ย
เช้าเถอะเช้า
เหี้ยไม่ เหี้ยเป็นเล่นตัวเดียวกัน
เช้าเถอะ
ไปเล่นพนันต่อ
กูลุกไม่ได้ กูลุกไม่ได้
โอ้โห
การพนันไหนวะ
ไอ้พวกกูลุกไม่ได้
ไปหนึ่งให้กูไปถึงห้องก่อน
ลุกไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้พวกกูลุกไม่ได้
เรื่องของท่านพระเจ้าครับ
อ้าว เรื่องของนั่น
กูลุกไม่ได้ช่วยกูด้วย
แต่ว่ามึงยังไงให้มึงรู้กับเฮเวน
บัก
กูลุกไม่ได้ช่วยกูด้วย
เราต้องหาทำอะไรดีๆแล้ว
ตัว
กูรอดจนตายไปแล้วหนึ่งชีวิตแล้วเนี่ย
เออกูรีตัว
อ่ะ
ไอ้ป้องกูรีตัวละกูตายละกูรี
ดูผิวปากแล้วใครจะมาก็มากูกำลังติดพนันอยู่
อยู่รอบนี้ไม่เห็น เอาเห็นละ
แอปเปิลพาย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เล่นไงครับ
บักอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นั่นไงกูบักอีกแล้ว
โอ้
หาบักอะไรวะ
ไอ้ป้องกูบักอ่ะ
โหทำไมเกมใส่ๆมันน่ากลัวจัง
ไอ้ป้องกูบักโอ้เนี่ยหายบักแล้วหายบักแล้วหายบักแล้ว
เกมใสๆสุด
อ๋อต้องเก็บของตามเว้ยเฮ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 ้ย
ๆขอระเบิดนะเพื่อน
หรือยังไง
เพิ่มไม่มาด้วยเหรอเพิ่มไม่มาด้วยเอ้ยไอคน
เกิดไปมา
อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าไม่เอาวะ นี่จะตายแล้ว
จะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
มัน4 คูณ
จะตาย
100ใส่ไอ้ป้องเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอคนหัวแดงๆก็มีนะเว้ย
โอ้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 
เอาหัวน้ำตาลดีกว่า ว่าตายแล้วตายแล้วหนึ่งตัว
โอ้
ตายละไอ้ตัวนึงไอ้ตัวนึงอยู่ไหนวะไม่เห็น อยู่กูอยู่กับกู
อยู่ข้างบนมึงอะแหละ
นั่นไงมาแล้วมาแล้วอ๋อมันจะปีนมาจากข้างบน
ไม่
อ้าวผิดได้นู่น
เหี้ยละ
มันจะไปตามเสียง
กูจะตายละ
จะไปตามเสียง
ไปตามเสียงกูอยู่นิ่งๆนะ
อันนี้ไม่มีตา มีแต่ใย
ไง
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด เฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงเฮ้ย
มึงย่อมึงต้องย่อ
โอเค
อ้าวโอเคไม่ได้ย่อไม่ได้งั้นก็ใส่มันเลย
อย่าไปท้อถอย
เอาหมดเลย อยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยจะหนีไปไหน
หาย
แจโดนยิงตูดไปซะ
จบแล้ว
เออ
จบแล้ว
ทางออก
อ้าวไม่ เอายังไงจบแล้วจบแล้วเราออกมาได้แล้ว
เออ
อ๋อ
ไม่มันเหลือไอ้ตัวหนึ่งหรือเปล่า
มันเหลือตัวเหรอ
อ๋อมันเขียนว่าเตย
มันเหลือไอ้ตัวหนึ่งมันเหลือไอ้ตัวหนึ่ง
มันบอกว่าเตย enemy ไง
เหลือตัวหนึ่ง
นี่เนี่ยตัวใน trailer ตัวใน trailer เนี่ยตัวใน trailer เนี่ย
ตัว trailer เลยเนี่ย
อันโนที่ detect
หน้าปกเลย
ใน trailer กูจำได้
เราต้องไปไหนต่อ
นี่ตัวใน trailer เลย ไปหามัน
แล้วมันอยู่ไหน
คอวยคุณว่ายังไงนะ
เราต้องไปบวกกับมันเว้ย เราต้องไปบวกกับมันเว้ย
มีอาหารไหมกูจะตายแล้วติดพนันมากเกินไป
กูสร้างฟาร์มแครอทไปแล้วอ่ะ
มึงอยู่ไหนวะ
ฟาร์มแครอทไป
สร้างไว้2 อันอ่ะ เอาไว้กินล้วนๆ generator ที่ทำที่สร้างน้ำเนี่ย นี่เอามาเลยต่อ
อาหาร รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันที
มีกำลังใจมาก
<laughs> มีกำลังใจโดนตีไหน ขอไปสำรวจหน่อยละกันเอ้ยไม่ ไปรูทของ
โอเคนี่ที่ นี่เราทีนี้เรามีน้ำกินแล้ว3 อันเลย
แบบของมันมีเยอะไง
ของกูมีเยอะรูทมาเยอะ ตอนช่วงต้นนะแบบกูไม่ตายกูวิ่งทั่วเลยอ่ะมีกี่อันเจ็บหมดอ่ะเอาไปเพื่อนได้ใช่ไหม
กูไม่มีกล่องยาใครมีกล่องยาบ้างวะ
นี่ไง ตัวสุดท้ายแล้วอ่ะครับ
เชี่ยมันมีแก๊สด้วยเหรอ เออ
ฮะมีแก๊สเหรอ
มันส่งพลังจิตใส่มึงด้วยเหรอ
ฮะมันมี
วะ ฮะ
ป้องกันไว้ก่อน
ฮะ
มาพร้อมบวก มากูเต็มยศเลยไอ้ปอตอนนี้กูใส่เต็มยศแล้วอ่ะ
คือกูไม่มีของอะไรเลย
นินจามาเร็ว
จะมาเร็ว
อย่างน้อยมันก็เป็นตัวรับ
มันมีแก๊สด้วยเหรอวะ
ตอนนี้
ตีน
เราพร้อมสู้แล้วเราพร้อมสู้แล้วไม่เราใส่
กูได้ยินเสียง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเองตาย
โอ้ย
เองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตีโคตรแรงตีโคตรแรง
ชิบหายแล้ว
วอลลัสตีแรงมากวอลลัสตีแรงมาก ไป มาเดี๋ยวกูแทงให้ป่อง
โทษทีครับเมื่อกี้ผมโดนยิงตัวเขียนไป2 รอบ อย่าเพิ่งตายนะอ๊อฟ
มา
แข็งใจเอาไว้ก่อน
มา มากูอะราชากูสอบทรายเมียนวะ
ไม่มึงเรียกกระสอบทรายผิดคน เฮ้ย กระสุนหมดนั่นนี่ครับแป๊บ
โอ้ย รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกูยิวรอบหนึ่งกูยิวมา เอาตายเลย
ฮะ
ตีสี่ทีตายมันตีสี่ทีตาย
เชี่ย พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เขียนไงซัด
ไม่รู้
โอ้ย
กูว่าไม่น่ารอดอะถ้ากูไปกูไม่น่ารอด
เอาเราเกิดในอาเขต เราสปอนอยู่ในอาเขตเลย มันไปไอ้ป้องมันอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวทุกคน ในอาเขตไงเฮ้
กูไม่เห็น
โอ้ยเชี่ย มาแทงแทนกูเร็ว
กูไม่เห็นมึง
ไป กดผิวปากสิ
กูอยู่ในอาเขตในไอเฮ้
ไม่มึงไม่ได้อยู่ในอาเขต
ฮะ
มึงไม่ได้อยู่ในอาเขตเว้ย
โอ้ยแม่เยสกูจะตาย
มึงอยู่คนละอาเขตกันกับกู ไม่อะวู้วู้ วู้ไม่มีเกาะไม่มีเกาะทีเดียวเกือบแตก
อยู่ไหนกัน
โคตรโคตรโกงถ้ามันพุ่งมันจะ no damage
กูตาย กูตายเชี่ยแม่งบอสโคตรอึดอะ
เชี่ย อึดชิบหาย
แม่งบอสตีแรงมากบอสแรงมากโคตรแรงเลยอะ
เอาตายแล้วเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
เกิดใหม่กูเกิดใหม่แล้วเหลือชีวิตเดียวแล้วเหลือชีวิตเดียวแล้ว
ยังไม่ตายเลยกูว่า คือถ้ามันพุ่งอ่ะ
ไอ้ป้อมมันแทนกูแล้วว่ะกูแทงไม่ได้แล้วว่ะเกาะกูแตกหมดแล้ว
เนี่ยถ้า ก็กูก็แตกหมดแล้วอ่ะ
ก่อกูไม่เหลือ
ไม่กูตายแล้วเกาะแตก
เชี่ยละพลังงานดาเบก
กูตาย โคตรโกงอ่ะ
มา
โกงเกิน
มึงมาหากูมึงโดนกับดักหมีมา
กู craft ไรเฟิลดีวะกู ถ้ากูแพ้กูไป craft ไรเฟิลดีวะไอ้เหี้ย
เชี่ยมาละ มันมาหากูแต่กูว่ากูน่าจะตาย
มากูวางทั้งกู
เอากูตาย
วางกับดักทั้งหมดที่กูมีละ ตอนนี้เราวางกับดักทั้งหมดที่เรามีละมา
แรงที่หมาย
แบบตอนนี้แบบทุ่มเททุกอย่าง
ทุ่มเททุกอย่าง กูยิงกันไว้แล้ว แต่มันแรงเกิน
คือตอนมันพุ่งระวังด้วยนะมันจะถ้ามันพุ่งมันจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ตอนนี้กูหนีอยู่เพราะตอนนี้กูรู้ว่ากูสู้ไม่ได้
อยู่ไหนก่อนกูเรามาช่วยมึง
กูอยู่ที่ไอตอนกูอยู่ที่กูบอกนะที่กูบอกว่ามันไทเทเนียมมันเยอะไอตรงห้องนั้นนะที่มันมีแสงเยอะ
จะรู้ไหมนั่นน่ะ
ๆเออช่างมันเถอะ
มึงผิวปากไม่ได้เหรอ ไหนวะ
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
กูเราไปช่วย
ป้อง มันอยู่ทางนั้น
เดี๋ยวลองมันตอนนี้มัน no damage อยู่มันเลือกคนไม่ถูก เดี๋ยวให้มันงงงี้ให้มันงงงี้ต่อไป
มึงไม่เอาไอ้ป้อง
เฮ้ย หิวแป๊บหิวแป๊บ
ไฟฟ้ากลับมาแล้ว
โอเค
มาแล้ว
โอ้ย
อ้าว ไฟฟ้ากลับมาพร้อมกับสว่าง
ต้องไปฟาร์มของแล้วว่ะ
ไปฟาร์มของไปฟาร์มของตอนนี้อย่าไปฟาร์มของเลย
ไปฟาร์มของเลยฟาร์มของเลย
อันเนี้ย ค้าปืนใหม่ดีป่าวะ
ไปกูไปหา item box แป๊บ
อันนี้ผมอยากได้ โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บกับดักทั้งหมดที่นะตรงที่ตรงนั้นมีอ่ะแล้วกูจะวางกับดักไว้แบบเบิ่มเบิ่ม
เราต้องเดี๋ยวกูจะไปหาที่ฟาร์มไทเทเนียมด้วยเพราะว่า
ไอ
ต้องการ craft
ตัวนี้เป็นตัววอลลัสเว้ย
กูต้องการแบบ craft ไรเฟิลเป็นอย่างมาก
ไรเฟิลมันแรงกว่าลูกซองก็จริงนะแต่ว่ามันใช้ของ craft เยอะกว่า
ซึ่งฉะนั้น ก็เก็บตังค์ไปที่อื่นดีกว่านะ ไปเรา
ของยังไม่ดีเหรอวะ
ไปเนี่ยดีแล้ว
เนี่ยมาแล้วมาแล้วนี่ไง
ไอ้เหี้ยพอ
ดีแล้วดีแล้ว
กูต้องเดินออกไปขึ้นถึงรีเลย
ดี
มีอะไรบ้าง
เชียนี่แม่ง มีโหเฮ้ยได้ชุดกูได้ชุดตัวเองคืนละได้ชุดคืนูละ
ก ก็ได้ชุดคืนแล้ว เอาไม่คิดมาด้วย
ไอ้ป้าปอนตะกี้คนผิดอะไอเอาเสื้อไปใส่บนหัว
จะใส่เสื้อไงบนหัวอะไรพี่
โอเคแลนด์ไมล์กู
ที่ฟาร์มไทเทเนียมอยู่ไหนนะ
ตอนนี้
จำทางไม่ได้
ไอ้ป้าป้องเดี๋ยวที่ไอเดี๋ยวกูจะวิ่งกลับไปที่อาเขต แล้วกูจะวางไอ้กับดักหมียาวัฒนะแบบเยอะๆเลยเว้ย
เราต้องแบ่งหน้าที่อะไร
วิ่งมาเยอะ ตอนย้ายป้าป้องอาเขตอยู่ที่ไหนวะ ไม่รู้ทางกลับอ่ะ กูรู้แต่ทางมาทางกลับกูไม่รู้อ่ะ
มึงไม่คราฟแผนที่มาแล้ว
ไม่ได้ขาแบบว่ากูขี้เกียจขาแบบมึงมีแผนที่อันนี้มึงก็ใช้ชีวิต
นั่นหนึ่งเดี๋ยวกูจะไปที่อาร์เคดแล้วนะ อาร์เคดมีสองที่ติดกันแหละ
ยังไงกูเห็นแล้ว นี่ไงตอนนี้มีกับดักหมีกูอยู่กูจะวางตรงนี้ นี้
มันมาปุ๊บมา
ยังไงก็โดน
มันเหยียบอะไรปุ๊บ DPS อย่างเดียว
แต่ปอยังไงมึงก็ต้องเหยียบอ่ะโคตรเยอะ
ถ้ามันไม่เหยียบกูก็ล่อไปเหยียบก็ได้
อันไหนสักอันอะยังไงก็ต้องเหยียบอ่ะ
ถ้ามึงไม่เหยียบกูก็ล่อไปให้มึงเหยียบก็ได้
มากูแบบไอ้ปอปองแบบกูวางแบบเต็มเลยโคตรเยอะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไอ้
ดูกูวางดิ
วางเยอะจัดอะเฮีย
ยังไงก็ตาย ยังไงก็ต้องตายมึงต้องตาย
เลือดพัน เลือด1,000เหรอต้องลดไปเยอะหน่อย
มา กูคราฟใหม่ด้วยหมดกูคราฟใหม่
เกมพอง่ายสุดแล้วเนี่ย ได้ตังค์เยอะแถมง่ายสุดเลย ก็ชิบหายแล้วกูบอกว่าเกมกำลังกูเพิ่งไฟดับ
มาแล้วมันจะมาแล้ว ไอ้โป้งมาไอ้โป้งมาเร็วมาเร็วมายืนตรงกลางมายืนตรงกลางกับดัก
แล้ว
โอ้โห
เลยนินจาไปไหนอะนินจามาเร็ว
ดูวะดูวะ ใจไอ้นี่ใจชีวิตหมดแล้วเหรอ
ฮะ เนี่ยใช่หมดละ
ไอชีวิตเองหมดแล้วเหรอ
กูดูออฟไปเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เองเห็นกับดักหมีแล้วไหมเนี่ย
เห็นเยอะจัดเลย
ทั้งพื้นเนี่ยมันเป็นกับดักหมีอ่ะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะบอกเลย
กำลังไล่นับอยู่เนี่ยว่าไม่กี่อันอะ
มึงอยาก
โอ้เป็น
ล่อ
สู้
10อะ
มันล่อมัน
ไอแบบอันนั้นน่ะไอตรง
อยู่ปากมันล่อมัน
ไอเราได้จาก item box ไอจาก item box อีกกู craft อีก item box หมดแล้ว craft อีก
ขาไปเรื่อย
มากูอยู่บนระเบิดอ่ะมา
มี landmine ก็มี
ๆอยู่ปากล่อมัน
bear trap ก็มี
หลอกล่อมันยิงปืนมันง้างมัน
มาแล้ว
แล้วมา มานี่มานี่มา
เหยียบเลยเหยียบล่อมันเหยียบ
แหละโดนละ
โอ้โห
มาดิวะมาดิวะมาดิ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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอยู่นี่หนุ่ม
มาดิ
เออนั่นแหละ
เออเรียบร้อยกูไปแล้ว
ไอ้ว่าจะพูดใช่ไหมลืมปุ๊บลืมหมดเลยเกือบหมดแล้ว
เย้ จบแล้ว